จากนี้ประธานในพิธีประกอบพิธีวางพวงมาลา และ ลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 1ค่ะ
ลูกเสือเตรียมถวายราชสดุดี นั่ง
กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์ทนอกตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดบุรีรัมย์
ไทยใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบ ทรงอุตสา อบรมภกิจ วิทยาเป็นอาภัยพระคุณนี้จะช่วยราชไม่คลาด
พระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงสถาปนาการลูกเสือไทยขึ้นเพื่อทั้งหลายทั่วราชอาณาจักร ต่างพากันน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ปัจจุบันได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการลูกเสือซึ่งเราพบเห็นกันอยู่เสมอว่าลูกเสือทั้งหมดก็เป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ ซึ่งเป็นผู้กำเนิดลูกเสือไทย นับว่าดี จึงขอให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเสือทั้งหลายกรุณาและปัญญาคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมหาและจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อให้